อืม
แขนแข็งอยู่มือแข็งอยู่ตอนนี้
สามถ้วย หนัก บ่ถึงสามขีด
ยกทุกวันเนาะ
เป็นกล้าม
อืม
เลิกเล่นไฮโลนี่ไปสมัครเป็นนักมวยได้เลย
ได้เป็น
จะว่ามันเบาเด้อแต่ยกทุกวันมันก็
อืม
ไอ้นี่คือกันแหละ
ดูเรียนให้ดูไปเรียนไปเรียนทางหัวเลย
กล้ามขึ้นพอดี
ธรรมดาธรรมดาหน้าเราไปก่อน
นี่แหละ จะทำนี่เลย สองพัน
อืม
ว่ะ เอาอยู่บ่เอาบ่
บ่
บ่ตาแรกเรียกเผาเนาะ ห้าสามหนึ่งห้าได้อยู่
โอ้ สามสี่ห้าเลยเหรอ
อืม พัน
สามพันอยู่
เอ้ยธรรมดา ตาแรกก็เอา
ต่อทุนนั่น
เจ็ดพันต่อทุนนั่นบ่
มัน ห้าพันตกมามื้อนี้
โทรเงินมาหาพัน
มาหาพันมา
เจ๊บอกว่าเดี๋ยวเจ๊ให้ไปอีกห้าพันแล้วกลับไปเลย
ให้เมื่อนึงเลยมันจะ
เงินเงิน
สามสี่ อ่ะเปิด
ติดมันเหนียว หกหกสี่อู้ยได้เต็งหก
เหยียบดอย
หกหกสูง ของนี้แค่ห้าใบ
ห้าเหมือนกัน สองสี่หก
<laughs> เครื่องยังไม่ฟิตยังสตาร์ทติดไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบได้กำไรฟรี
สามสี่ห้า
หกสองเมตร
ได้สองดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสูงห้าใบ
สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า
เกือบหยิบแล้วเมื่อกี้มันจะเอาไปใส่ตำตำเดี๋ยวตำเป็นไง มานะ เสียงจากมันเลย
อ่ะสี่ สี่สาม อ่ะเปิดเลย
มา สี่ สี่มาก่อน วันนี้สี่มาแล้ว สี่สอง
สี่สองเอียว
อืม
อืมวิ่งสี่สี่บ่ถึก ใส่สี่ห้ากับห้าใส่สี่สาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อืมไม่เอาเลย
สิบแปดสิบสาม
ถามให้หน่อย
อืม
อันนี้อะไร
สองสาม
สามสองสามบ่ สองสามน่าจะมีเอียวว่ะ สองเอียวดีกว่า สาม เต็งเอียวอันนั้นเต็งหกมาเต็งเอียว เออ หกสูงมา
สิบสามใบ
สิบสามอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้า
ไป หกสี่ สามเอียวมา
สิบใบ
อืมนะเปิดบัน
ตอนแรกเอาของพี่มาสิบใบหรือว่า
เอาหกสามใส่หาเอียว
ตอนเดียวตอนแรกได้ลงไหม
ไม่มีแต่ตำสองกับตำสาม
อ๋อแสดงว่าของพี่ไปอีกแก หกหกหก
โว้
เอา เต็งเอียววะนี่แม่หกขึ้นสามเม็ดเลย
แต่มันออกหกหกสี่นะ
กดรีโมทว่าเจ
หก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  ใช่ไหม
ปาดมาหลายโพดว่ะ
มันหกหก
เต็งหก หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่ง เนี่ย
หกสูงเท่าไหร่
หกสูงสิบสามใบ
มาหลายโพด
อย่าว่ามันออกหกหกสี่มันออกหกหกหกเลย
อยู่กลเบิดเลยเต็งเอียวข่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่สามห้า สามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่ะ เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่หนึ่งสองสาม
แบตเบิร์ดเมื่อคืนนี่นอนเลย
สี่ห้าหกเจ็ด
<laughs> แต่บุบคือสิบนอน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะมั้ง
เจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
แบตหมดขี้ขานซัก ขานไปหลากซ้ายมานอนเลย ต้องใหญ่ดิ
เคยมาเฮ็ดมาแล้วบวนบ่
เฮ้ยมา ต้องเอียว ต้องสอง จากวันพรุ่งนี้ไปเราจะสบาย โรงเรียนลูกปิด <laughs> มัน
แม่สิสำบายหรือสิปากเปียก
ก็จะเมื่อยปากแขนเปล่า
ไม่ได้ตื่นเช้านะ
อ๋อแม่บ่ได้ตื่นเช้า
เออ เมื่อยดีเลยตื่นยามเช้า เจ็ดโมงหกโมงครึ่งตื่น
อืม
สบายเลย อ้าว หัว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 คือสิคือสิเสียเงินมา
เปิด
เปิด ตองสองไป สอง
สามสี่ห้าสี่ สี่
เจอตำเอียวแล้ว
ห้า
มาละ
ค่ะตำ
ห้า
หาสี่
เอียวเต็ง
สี่
เอียว
ต่ำ
ไป มาเป็นคู่
สี่สามห้า เออเดี๋ยวจ่าย
มาเบิดขยง ห้าสี่ สิบเอ็ดใบตั้งแต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบแปด
นับให้ครบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับครบครบบ่ยอมนะ
เออ
สิบแปดใบประจักษ์ว่าซั่น
กระดับอีกเลย คนที่จ่ายเงินต้องนับหนึ่งสองสามสี่
อ่านับสิบแปดใบบ่ยอมนะ
ห้า
<laughs> ต้องนับให้ครบยี่สิบนะ
เอาหมื่นหนึ่งถึงตาม
สิบ
เอา
เอาแต่สี่
แปดใบประจักษ์ว่า
เอาเต็งต่ำไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซั่น
ก็อยากใส่เนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้า สี่หานี่ของข่อยเด้เนาะ
หนึ่งสองสาม
สี่หาของข่อยจังได
เด้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้า ฉันว่าแล้วเต็งห้าก็ซะ
ของข่อยลงสี่ใบของเจ้าลงจักใบ
ไปลงยี่สิบใบหมดแล้วของข่อย
ถ้าลงยี่สิบใบก็เอาไปคันมันสี่ใบของข่อย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นน่ะลงยี่สิบใบนั่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นนะเจ๊
แม่นเหรอ
แม่นี่ล่ะลงยี่สิบใบ
อืม
ยี่สิบใบเอาไป คันอันนี้ยี่สิบใบเจ้าก็เอาไปเลย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
คันแค่สี่ให้ข่อย
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับสี่ใบก็ได้ซ้ำกันวะ
เดี๋ยวพอกัน
ถ้าลงถึงยี่สิบใบก็ได้ยี่สิบใบ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าสิบใบ สิบใบก็ได้สี่หมื่น
นับยากยากนับแปลกแปลก
มันเป็นแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยเราก็นึกว่าไอ้นับ
แปดเก้าสิบ
สองใบหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนสปปเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เข้าใจยาก
แปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบใบเลย
เก้าสิบ
เรียบร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
ถึงยังนะคอเลยนี่ตามเอี่ยวตัวเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือได้อยู่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
ไฟก็เน็ตแก้อะไรแบบของกัน ไฟเน็ต เน็ตกับว่าบรุษสปีด
แต่ก็คือช้าลงดิ
แล้วก็ซาดู ไฟไฟอยู่นั่นแห้ง เราจะไป เมื่อคืนแล้วนะเสร็จเรียบร้อย
เอาพวกนี้แหละ
ไปนั่งอยู่
อยู่เด้
สี่หกสี่ หาสองหาสองใส่ หกสอง เออ สี่เอียวต่ำเอียว
สิบใบ
สี่เอียว อยู่หกสูง เต็งต่ำไปเต็งหก ต่ำสาม
สิบใบ
สิบใบบ่ สี่ห้าหกเลย เจ็ดสิบใบเป็นเอ้าเอาอีก
นี่บ่
เออสี่ห้าหก
เดี๋ยว มันจะไปวะ
แล้วสี่ห้าหกนั่น จังสิอันนี้ หกสูงมันมีหกสามเม็ดผลเด้
ห้าสิบหก สิบหกใบ
มีบังคับอีก
อ๋อมันกระซ้ำก็มันกระสองตัวคือก็
มีสามเม็ดผลเด้
อ๋อหกศูนย์มันกระสองตัวคือก็
อ๋อเอาต่อหน่อยดิ
อืม
อ๋อ
มันจะได้ครบสเต็ปพันบอกหนึ่งสองสาม
ไป เปิด
วิโหวิเหบ่
สามเม็ดผล
สามสองนานสี่สามสี่สอง
นาน สาม เต็งต่ำสองต่ำสามต่ำ
เรียบร้อย
โอ้
เล่นสามสี่ห้าออกสองสามสี่
ตายแล้วบาตอนนี้มาออกข้างล่างตัวดิ ติงซี่บ่ได้ใส่เลย
เป็นห้าสี่สองก็ยังได้
อืม
หนึ่งสองสาม
ก็ได้สี่สองอยู่วันบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งต่ำไป
เต็งต่ำ
ไอ้เอามาหันจะเอามาใส่เท่าไหร่ต่ำสอง
สิบสิบหกใบ
สิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกอ่ะ
เอามาใส่สามตามดิ
หนึ่งสองสาม
สองต่ำสามต่ำรอบไปแล้วรอบนั้น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่ห้าสิบหกอ่ะ สองต่ำมาเนี่ย สามต่ำจากไป
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเอาไป สามต่ำ
โอเค
เดี๋ยวจะได้ป่ะเนี่ย
สี่สามกับสี่สองอย่างละหกใบ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ปุ่นน่ะเป็นยักษ์เสียมันออกสามสี่หาก็ได้หลาย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าสามสิบ
<laughs> แต่เด็กก็ได้หกหมื่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครบแล้วนี่สี่สองแล้วสี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบ
มันก็จะได้เต็งห้านำนะถ้ามีห้ามาน่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบคือบอกสองสามสี่ห้ารถสนะสี่หน่วย อ๋อพะเยาเจ๊
อาชีเอาไล่ไปไหนไล่ติเลย แล้วตัวนั้นมันออกอะไรที่ว่ามันมาออก
หืม ยังมาถามเถอะจำไม่ได้หรอกอันนั้นอันนี้ <laughs> ก็จะพอกับเจ๊แหละขนาดให้ถามตาที่เขย่าเมื่อกี้ยังจะลืมอยู่
เนาะ มึงนึงมันออกยังถึงบ่จำบ่ได้ซ้ำบ่จักแต่สี่
สองสามสี่
บ่
อืม
อืม
เต็งหกขึ้นมาเต็งสี่นะ หกห้าหกห้าสี่ห้าสี่ เออ เอาเปิด
จะเปิด
หกหกอยู่เลย เบิ่งเดียว
ห้าห้าสาม
ห้า
ห้าห้าสาม
โอ้ยสี่บ่มาไหม
เรียบร้อย
รักคักพุดเนาะกักอันนี้ก็ยังดีเนาะนี่เนาะนี่เนาะเจ้าสิได้
โอ้ย ไปเสียเดี๋ยวสามสี่ห้า
โอ้ยสาวไป หอดซะบ่ หอดอยู่ดอก
บอกอยู่แล้ว
กำไรอยู่หาพันก็บ่ละ
กินกองท่วมหัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามมาติ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป ไปไปไป
หกสาม
หกสามบ่
จ้า
ใส่หาสี่ เต็งหกมาเต็งสี่อืมหกห้ามาใส่สี่สามอ่ะเปิด
เดี๋ยวมาเจ็ด
อ่ะ
โอ้
สามสอง
โอ้
โอ
สองโอ้โห
้
สามสองสอง
ดังตึบอย่างดี
อืม
บ่มีเลย
ตึบ
มิด
ทุกอย่างเงียบ
ภาพนี้มันคุ้นๆว่ะ
พี่บ่เหลือเลยครับ
ฉันจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์
เกินไปวะนะ
เทื่อนึงแล้วบ่เท่าไหร่ก็เทื่อเลย
เจ้าเสียเงินตานี้ละ
คอยดีนะ
ขยับเร็วๆ
ได้ได้ได้
อืม
คอยมาดี
มาดีเจ๊มาดี
อ่า
แต่ว่าจอลิ้นข่อยจะฟังรู้เรื่องกว่า
หกชั่วโมงก็หากินยาก
แบบเก่าเหรอมั้ง
กินยาก่อนเด้อกินยาระงับก่อนเด้อ
อืม
หาเยอะแน่
ยาเพิ่มมาเบื่อนี่กินมันง่วงนอนนะสิเนาะ
ง่วงนอนแม่นยาบำรุง
เอียงเนี่ย
สามเอียว
กินแต่ง่วงนอนได้ไปสองอย่างกับยาพารานั่นโอ้โห
มันก็ติ่งตำ
สี่สอง
มึงเม็ดยา
ห้าสี่
หักสิ
ห้าสี่กับสี่สอง
หักให้กินง่ายนะ
กินได้เถอะ
ขาเขาขวางว่าง ตบบาเดียวโผล่พูว่าไปเจ๊
ห้าเอียวมาถึงห้าเอียวแล้ว
ตกบาเดียวขึ้นมาด้านทะลุสมอง
เอามาถึงเอียวดอกสามเอียวออก
มาสู้ตาย
เอาเปิด
หนูใส่ตับเดียวเนี่ยอุ้ยสนิทเอาเออนั่นแหละเออ
เฮ้ยเอาไว้เนาะเปิดมามีแต่หกกับหก
ห้าเอี่ยวสอง
พอพอ
ได้คือก็
ขาเท่าเดิม
ยายเต็งห้ากับห้าสอง
เขาบอกให้เจ้าติ่งตั้มเขายังว่าอยู่
ขาเท่าเดิม
กินกำได้บ่แล้วนะ
อืม
อ่ะไปนับเบิ่งนี่
ได้หาเอวอยู่บ่หอดเอวดอก
พอบ่ ห้าสองห้าสาม
ห้าสอง
ว้าเล่นห้าสามเอวออกห้าสองเอว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อันนี้เล่นห้าสี่สอง
สี่สิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
สองอีก สี่ใบ
ห้าหกเจ็ดแปด
สองใบ
สองสองใบ
เอาถืออีหลีเด้อ
อืม
อ่ะ ห้าเอียวไป
เราปันเห็นเนาะ
เออ